สวัสดีครับวัยรุ่นครับอิสานบ้านน้อยครับ แรกนี้มื้อนี้วัยรุ่นภาพอัปเดตสถานการณ์รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบคำข้อเลี้ยง ทีมงานสร้างวัยรุ่นนี่เพิ่น เทตีนเสาครับเฮ็ดตีนสร้างตีนเสาเพื่อว่าสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้กับ เถียงนาเฮา เพราะว่าเทียที่แล้วมัน เขาเจ้ายกขึ้นเนี่ยมันก็เลยว่ามัน ต่ำมันหน่อยถมหน่อยก็เลยมาเท ปูนเอาไว้ครับ เอามาคนมาคนวัดดีที่คน หาหยังน้ำเย็นหาหนูอีกที ก็ไปหาหนูบ่นี่ ครับ ที่เสา เบาเสาให้มันใหญ่ๆ สั่งเพื่อความแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าเนาะพ่อใหญ่ ใส่มันหลายเสียบเหล็กเอาเหล็กเสียบแล้วครับนี่ เหล็กเสียบ เสาละสี่ห้าต้นเอาสี่ห้าเซนครับเซนละยี่สิบเซน เสียบมาบ้อม ทุกต้น ตัวนี้มันต่ำกว่าหมู่เลยดิต้องโบกขึ้นสูงกว่าหมู่ ฝนตกฝนสิตกสิล่มมื้อใดก็ได้มัดเสาไว้แหม ใครอยู่หลักอูมีตู้ผูกไว้โอ้ยใจบ่ดี อย่ามันจม พอดีสร้างมันเฮ็ด ถึงหน้าแล้ว เฮ็ดแท่งน้ำเฮ็ดหอแท่ง ถังน้ำแล้วก็เลยให้เพิ่น ไม่เฮ็ดนี่ให้น้ำครับนี่ บอกไว้พ่อให้มันได้แข็งแรงแข็งแกร่งขึ้น เพื่อว่าสิได้ยามฝนตกฝนลมก็สิบ่ได้คิดยาก
ขวดหนูขวดหยัง แสดงพ่อหนูบ่
พ่อหนูตัวหนูซิ่งบ่กาแฟแต่เก่า ว่าได้ถือกิน รอดยากรอดละ หาอย่างละกาแฟ อ๋อมันเหม็นยังไงล่ะ ขากอยู่เนาะ ว่าบ่ให้หนูมาไกลเลยวะ คนบ่ไปหาหนูซอยน้องนี่คน ไปเอาเลยละเอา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 ละมันอยู่น้ำเน็กหนูซิ่งน้อยอะนะ หนูซิ่งน้อยเสื้อ มามาพี่มามาเบิ่งแทงแทงน้ำเฮานี่มาเบิ่งเบิ่งหอแทงนี่มา เอาพี่มาพี่มา แดดลมลมตกพี่น้องเอ้ยพ่อ หลบคำเขาแรงไปนี่ไม่ตัว
อันเอาอัน ปุ๋ยไปอั่นใส่บักแตงโมแล้วก็เลยเอางัวเข้าคอกถาไปรุ่นไปรุ่นค่าเฮ็ดแล้วเขาแล้ว
อืม เอาเอาเขาแล้วเห็นบ่ อืม
สวัสดีจ้า
ห่วยลืมข้าว <laughs> เออ
โอ้เพื่อนตัวนี้ ลืมหวัดดีพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็หออัน ว่ามันหอเด้มันเป็น
เออบ่เป็นหอบ่เป็นหอควายเด้อติ
อ่ามันเป็นอัน หม่องใส่
ห้านแท่งห้านแท่งน้ำ
ห้านแท่งน้ำจ้ะ
อืมไปรุ่นก็เอิ้นบ่ถือคือกันละเจ้าสิแม่นหยังดอก
เพิ่นก็เฮ็ดดีดีเนาะไปรุ่นเฮ็ดดีดีเนาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ด
เอิ้นห้านแท่งน้ำนี่ล่ะนี่ แม่น
กันลงกัน
บ่เฮ็ดสูงหรอกครับเพราะว่าน้ำก็สิลงจากนี่ใส่บ่ได้ใส่แนวอื่นก็คืออยู่
ใส่ห้องน้ำสองห้อง
ห้องน้ำสองห้องเท่านั้นล่ะ บ่นี่มีตู้เดียวไม่ลงนี่มีตู้
อันนี้อัน ไป
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเด้อ
หนักเด้ ค่อยๆ นี่ครับ
โอ้โอ้โอ้โทษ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 
นั่น เป็นได้มีตู้
กูว่ามันเบาๆไป
โอ้ยังว่าหนักเด้อหนักเด้ออยู่
อันอันนี้ว่านี่ที่บอกพี่น้องว่า
อืม ไม่ยัง มันไปใกล้ห้องน้ำเลยเถอะ
ว่าอันนี้เป็นอันของอัน อันเซี่ยว
เจียว
เซี่ยวอยู่ประเทศเกาหลีขอบคุณหลายๆเด้อที่ถือถังน้ำให้ อันนี้อัน
สหายหมูวะเตี้ย
แม่นขอบคุณหลายๆ
<laughs> เซียวสิวางได้ไม่ตู้บรรทำ
อันนี้ อันเซี่ยวบรรจง
โอ้
อันนี้ก็สิเอาขึ้นอันแท่นแล้วก็
ก็สิรอบๆอีกหน่อย
ปล่อยลงมาแม่น
ก็จึงสิค่อยตกแต่งลงท่อลงหยังอะไรจังสิพอรุ่นจังสิ เจาะเฮ็ดน้ำเข้าไปนี่แหละครับ
ก็พี่น้องมาอัน
ก็
อันเยี่ยมมายามแบบว่ายามนั้นมันก็สิสะดวกสบายเนาะ
แม่น
สิบ่ได้อันมันมันถังใส่น้ำน้อยๆเราก็เปิดลงจากพี่ได้เลยแม่นบ่
แม่นก็บ่ยากเด้แต่ว่าวงเล็บแต่เจ้าละเด้อนี่
เปิดน้ำทิ่ม
<laughs> เปิดน้ำทิมประจำมีตู้นั่น
สิบ่เปิดทิ่มดอกวันนี้มันน้ำมันอึดเนาะก็สิประหยัดน้ำ
อืม อืม โอ้ยประหยัดตัว
ตะกี้ว่าสิเอาใส่โบกนี่ติบัดนี้สร้างเพิ่นก็เลยก่อนเนาะ
ว่ามันสิใส่ปูนหลายโพด
อืม
หลังคาก็สีน้ำเงินคือกันครับ หลังห้องน้ำทางนั้นก็สีน้ำเงิน ก็สีขาวแต่หลังเก่าพุ่นแหละครับนอกนั้นก็สิเป็นสีน้ำเงินหลาย จริงนะ
มัน
เอาขึ้นไว้ก็ดีคือกันล่ะพ่อใหญ่ซ้ำมีหมู่
เอาขึ้นแล้วสิเอาหยังมัดบัด
เออมัดเอาเราเสียงมัดไว้ก่อน เราห่อจัง
บ่บ่ปิวลง
บ่ปิวลง อาจะขึ้นบ่ได้เด้อสร้าง ขึ้นบ่ได้ก็ดิบ่ได้มั่งเอาไม้เตี้ยเฮา เตี้ยแข้งไล่แข้งเอาเลยเตี้ย
ข้อยข้อยคิดว่าเอาไล่นั่งเขาบ่ได้เดะ
เอา ไล่นั่ง
เออมันต่ำแหม
เออก็นี่ว่าสร้างยังว่าให้เอาไล่แข้งเอาไปยังว่า สิใส่ได้บ่ได้ก็มาเบิ่งนำกันล่ะพี่น้องเอ้ย อ่านเป็นหยังคือ เฮ็ดจ้อเฮ็ดจันแต่ว่าเตี้ยมันเป็นน้ำเสาพี่น้องเอ้ย
เขาบ่มี
เสาบ่มีเบิดไม้ก็จังซี่ล่ะเหลียวเห็นบ่ลอนตอนแท่นจังซี่ล่ะเดี๋ยวแต่ปีกไม้ ไป จังไดก็ห้วยพอดีล่ะไปไล่ไม้น้ำเสาหัว น้ำหมูมาแต่โคกไปรี่พุ่นล่ะครับ มาเฮ็ดงี้แม่นว่าเฮ็ดร้อยห้าสิบหกสิบนี่ก็ได้แล้วว่าซั่น แข้งเขาก็ตั้งเขาเวลานั้นมันก็ยังสำบายว่าซั่นบ่ต้องเฮ็ดสูงปานใดดอกได้อยู่ดอกว่าซั่น เอาบัดนั้นจังสิเอาแท่งน้ำขึ้นให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเข้าได้บ่ นี่ก็อีกจัก สองมือสามมือพุ่นละจังสิสูบน้ำใส่ เพราะว่าเทข้านยืดอยู่ ให้ข้านมันแห้งคักๆพุ่นน่ะจังสิสูบน้ำใส่ มันโซว่าใส่ก็สิบ่ ใส่ได้หลายดอกให้มัน ถือว่ามันแห้งคักพุ่นละจังใส่ยามใดก็ได้ดอกแต่ว่าสิให้ ทีมงานสร้างเพิ่นเอาถังขึ้นนี่ก่อนเอาเสียกมัดไว้ตึงไว้ก่อน มือดีขึ้นดีจังเอาน้ำใส่
ลมมาแง่เป็นไง
ลงมาอย่างเงี้ยก็เสียกมัดไว้อยู่บ่เป็นหยัง
เชือกมัดจะสองอ่อนไปเลยบ่มัด
อืม แม่นแม่นมัดตึงไว้นี่ก็แล้วเลยล่ะ
โอ้ยลมมาแห้งมันก็บ่กินตกดอก
แต่เฮาจะเอาขึ้นแต่เฮาจะเอาใส่นี่สิใส่ได้บ่เพียงว่าเตี้ย <laughs> ว่าเฮาจะเอาขึ้นไปเนี่ยเอาเขาไปตั้งเนี่ยมันจะเอาไปตั้งไหนบ่มันสิออกได้จังไดบ่เตี้ยแต่เฮายังขึ้นยากอยู่นี่เตี้ย เอารุ่นนำกันล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เดี๋ยวเตียงน้ำเดี๋ยวพี่น้อง
เอา เอาได้บ่ล่ะสร้าง เอาไล่นี่ติ
<laughs> ได้
เอาไล่นี่เลยนี่ตั้งก็ได้นี่
ได้ได้โอ้ได้อยู่ตัว
ก็มันตั้งบ่ได้เตี้ย
ว่าสิเวียงจังไดเอาไปยังรุ่นขึ้นไปทั้งทั้งที่ละเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าขึ้นไป
ไปไป ไป
นั่นเอา
เออได้ต้นไหม
ได้ได้
เอาได้ต้นดิไหม เดี๋ยว ได้วะ
อาจารย์จะมายกทางใต้เพียงไปยังรุ่น
เออจบแล้วตัวเนี่ย ยากยัง
ใครว่าแต่มันต่ำเนาะอันอันถังเนาะ
เดี๋ยวพอดีละ
ดีละ
ถัง
แมนแมน บ่มีปัญหา ก็มัน พอดีมับเลย
พอดีจะได้แทกแล้วแทกอีกไม่ก็มีซ้ำนั่น เขาก็มีซ้ำนั่นเนี่ย
ใช่ว่าเกี่ยวนะคะเดี๋ยวไปของว่าอะไร
แทกสังแล้วก็มาแทกเสาแทกสังแล้วแทกเสา
โอ้ย พอดีมับ พ่อเป็นตาหักตาหักพี่น้องเอ้ย เพียงเพียงไรเพียงปากปากเพียงนั้นพอดี พันลิตรครับพี่น้อง จำนี่ก็ปันได้ พอดีพองาม
มากเลยที่
มามั่งเอาอีนี่ก็ได้ นี่ครับไม่ ย่างดี แหนนแก่น
ไอ้เราไม่ได้ได้ไม่คิดตรงมันก็ได้
เลยทำไมกิ๊ก มันสิเลี้ยวขอบขางอยู่ประมาณนี้ก็สิจัดออกไปหน่อยหนึง
ผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่ามันอยู่อยู่ติไม้คือห่างติสิว่าเด้
เฮ้ย มันบรรจุได้หาตันพุ่นหรือได้บุ
สองร้อยลิตรแม่นบ่
แมน โอ้บ่แมนพันลิตร พันลิตรพันลิตรโอ้ยจะเป็นปากอะไร ไม่มีแต่ตัวหนาๆว่าต้องห่วงเลย
โตบ่ได้ตาคำ
อืม
มันอยู่นี่
แข็งแกร่งอยู่ดอก
เดี๋ยวก็โค้งมาพอดีตัว
อืมก็พอพอดีเลยเนาะพี่ใหญ่เนาะ อืมขอบขางมัน ขางละสิบเส้น สิบห้าเส้นสิบโอ้สิบเอ็ดสิบสองเส้นนี่ละประมาณพอดีเครื่องกลางนี่ตัวแม่นี่ก็สุดยอดแล้วนี่
อันนี้น้ำขึ้นถึงนู่น
หืม
ไม่น้ำลงมา
อันนึงน้ำ
ไหน
นี่ไหมนู่น
ตัวนี้มันน้ำ ขึ้น
น้ำขึ้น
เออพอมันเป็นทอขึ้นไป
อืม
เท้าใส่ลูกร้อยหมองทอมัน ตัวนี้มันมีทอพลาสติกได้ทางในหนึ่ง
อืมแม่น
เอาไปใส่ลูกร้อยถาตัดทั้งทึ่ง
ขันมีอันอันเคียงอันนั่นก็เคียงอันเคียงตัดไฟมันน่ะ
เออ
เขาเอิ้นหยังก็เคียงหมูบกกัน
บ่บ่ เขาเอิ้นอีหยังล่ะบุ
หมูอัตโนมัติไหมปั๊มน้ำอัตโนมัติไหม
เออ
เนาะ
เวลามันเต็มมันก็ตัด
อืม หมูนี่ว่านั่นดอกเอาหมูธรรมดาไปก่อน
อืม
สูบใส่ขันมันก็สิมีตู้กับพี่รุ่นนี่เจียใส่
เออ
<laughs>
ไม่เจียใส่บ่ได้เลย
เจียใส่ก้อนก็ได้ดอก
ว่าจะบ่เปิดเรื่องบ่เป็นหยัง
เออเออนี่ละตัวสำคัญอยู่นี่เจียใส่สองมือสองขึ้นมาเปิดสองชั่วโมงเหมือนได้เตี้ย ตกไกลอยู่เด้
อันนั้นเลย อันลูกร้อยเจ้านี่คือบ่มาใส่
เอาลูกร้อยคือเก่าต้องมีตู้เขาต้องมีเคียงปั๊มอัตโนมัติเด้ เออเขาใส่ธรรมดาก่อนก็ได้ดอก
ผมมันเลยก่อน
เรียบร้อยอ๋อบ่เดี๋ยว ค่าเลี้ยงให้พ่อใหญ่ติ จ่ายไปแล้วสองพันห้านะเบิ่งพ่อใหญ่ หกพันเนาะ เป็นแปดพันห้าอันนี้ไปถ้าไปค่าเราค่าเบี้ยให้สร้างเพชร
สร้างเพชรติ
เงินครับบ่ได้ซื้อ มาให้เด้อเอาไปจัดการกันไป ไปฮอดบ้านมาไปกินเย็นนั่งอยู่บ้านหมดละอยู่น้ำลูกน้ำเมียหมดละ ขอบคุณหลายๆที่มาสั่งมาทำให้
เออขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้
<laughs> งามงามงาม
เอองามเถียงหน้าก็งาม
โอ้ก็แม่น
แล้วพี่น้องเห็นไปเถียงหน้า ว่าท่านเห็นเนาะ
ป้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ป้าพี่น้องไปเบิ่ง
แม่น
มาก
งามคือเก่า บรรยากาศเขาเลี้ยง เห็ดอยู่ประมาณ เก้ามือเนาะ
โลกเศร้า
เก้ามือ โรค โรคอันโควิดเศร้าบุราพี่น้องเอ้ยจังมาเยี่ยมมายามช่วงนี้ก็ระมัดระวังเอาต่างคนต่างระมัดระวังแล้วครับ ก็อยากให้พี่ให้น้องเฮาได้มาชมบรรยากาศเถียงนา ศาลากลางน้ำเฮาอยู่ดอกแต่ว่าก็ช่วงนี้มันก็บัดว่าเนาะโรคภัยไข้เจ็บมันมีก็ ระมัดระวังเอาครับ จะได้ก็สู้ๆไปนำกันนี่แหละเฮา ต่างคนต่างระวัง
ทำไปเพิ่นเบิ่งก็ได้ดอกอย่าเพิ่ง
อืม แม่น
อืม
ถ่ายทอดถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนี่ละมีตัว
ไปไข่เจ็บเพิ่น
แทงน้ำถังน้ำมันนี่สมบูรณ์แบบแล้วครับ มีหอถังน้ำแล้วก็มีเถียงนา บอยพอรุ่นฝันไว้ตั้งแต่พุ่นแต่ยี่สิบปีก่อนพุ่นพี่น้องเอ้ยเถียงนา ในน้ำนี่ โอ้ยคือจังได้อยู่ว่าซั่นทางบ่มีปัญญาเฮ็ด เพราะทั้งไม้ก็หายากแต่ไม้นั่นก็กี้ก็หายากแต่ก่อนคนใส่ไม้เฮ็ดเฮียนหลายเดี๋ยวนี้คนที่ใส่เหล็กก็เลยพาไปยอมไปพอได้ไปยอมได้อัน โกกไม้มาเฮ็ดนี่แหละครับพี่น้อง
มันเป็นจริงเหรอติบัดนี้
ฝันที่เป็นจริงแล้วเด้บัดนี้ โอ้ฝันไว้พูดยี่สิบปีพุ่นละ ยังหน่อยๆเด้นี่ตาพูดอะตาขุดสายทั้งโน้นสายหนองไผ่พุ่นน่ะ
ไม่ก็บ่มี
โอ้ไม้ก็อึดแต่กี้มันมีแต่ไม้สาดไม้ ไม้ยูคาก็บ่ขายมีดอกแต่กี้
ไม่ทำนี่ได้หัวทีละโตแล้วว่าคันมันนั่งมา
ว่า
<laughs> มันมาอย่างหยังวะติ
บ่ได้อยู่ บ่ยัง
มันมาฮอดจะว่าเจ้าภารกิจจะว่ามันอันใดเป็นอัน้ใดเนาะ
โอ ยโตนั่นล่ะโตกัน
จะมันอสม จะว่าไล่ใจใส่สิค่าน้ำค่าไฟค่าปลาค่าท่อง
ถ้าวันอาทิตย์เรามันนั่น จังอยู่เดียวนี่
อืมหลายอันหลายแนว
โอ้โอ้โห
หาเพียบัดว่าเนาะคันเฮาบ่หาก็ยากนำอีกละ หาพอได้ใช้
บ่หากับบ่
อืม
มีใส่
เล่มหาเล่มสีไปแล้ว
มาล่าว่างเฮ็ดเฮือนพญามนี่ลาคักอี
เฮ็ดคนเดียว
เออเทิงเงิน ตื่นเดึกเก็บยาบัด
อืม
เกี่ยวอยู่
เออเก็บยาแล้วก็
ไปเดี๋ยว เพื่อนไปแม่ม
สี่โมงเช้าสามโมงเช้าเขาไปเฮ็ดงาน
มาลุยเฮ็ดงาน
เพื่อนไปแม่มไปอยู่เห็นบ่ไป
ส่วนป๋าไปเฮ็ดน้ำก็บ่ไป
ไปหยัง
งานปูนนี่ล่ะ
ล่ะบ่สู้
ยี่สิบ ยี่สิบกว่ามื้อ
โอ้
เฮ็ดผู้เดียว แต่ว่าอัน
งอกงอกอยู่นั่นติ
ให้เมียผสมปูนให้อยู่ดอกว่า
อืม เจ้ากะลาคือเก่าเนาะ
ช่วงนั้นยาบ่ทันเขียวเอาไปจ้างเพิ่น
มันเป็นตัวยืน
น้ำ สมปูนแล้วกัน พ่อสมควรเขาก็
ไปยังไงบัดนี้กลับบ้านค่ำแล้ว
เออเออครับไป
โอ้ขอบคุณหลายๆที่มาสั่งมาแปลง
เดี๋ยวมา ตัวนี้มันสิตูดมาหาใส่มือ
ให้งามๆ
อืม
ถ้ากระบาดมันสิตูดมาหา
เอาตัวผู้ขับแม่มันว่า
เอาเชือกมามัดเอาลวดมามัดต้อง
เออนี่ล่ะ
นั่นดิเสียกอยู่ส่วนท้ายนั่นดิอยู่
ใช่นี้
อันนี้เสียกไหม
ทางหลังนั่น มัดเปียงมาเตีย
เอาตัวนั้นเกี่ยวตัวนั้นไว้
มัดดีๆ
ตัวนี้คันบ่มัดมันก็สิแตก
ไปไปบัดไป ได้เวลาแล้ว ทีมสั่งก็กลับเราพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วโคนเอ้ยบัดนี้ สบายแล้วห้อง มีห้องน้ำห้องท่ามาตรฐานแล้ว เอ๊ะคนดีใจแล้วผมน้ำเย็นก็ดีใจ รอบข้อเลี้ยงพี่น้อง แดดลมลมตก สัญลักษณ์สีน้ำเงินครับ